สวัสดีค่ะวันนี้ได้ โชว์ผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะหม่อนค่ะ พันธุ์หิมาลายันก็บอกว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ทาง ประเทศ ที่เป็นภูเขาสูงหรือทางเทือกเขาหิมาลัยแต่เราก็ไม่รู้ว่าต้นตอนเนี้ยเป็นจริงหรือไม่นะคะพอดีน้องเขามาให้ปลูกเราก็ปลูกแต่ว่า เคยซื้อพันธุ์มาจากกำแพงเพชรต้นหนึ่ง ต้นหรือสองต้นเนี่ยแล้วปลูกแล้วมันก็ได้ผลนะคะ เราไม่ได้พอดีไม่ได้ถ่ายภาพไว้ช่วงนั้น ก็เลยแบบอันนี้ไอ้มาดูลูกอ่อนก่อนเขาบอกว่า ขนาดความยาวของลูกมันประมาณ 3-4 นิ้วตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นลูกเล็กๆอยู่เกิดได้สัปดาห์หนึ่งแล้วค่ะ1สัปดาห์ละความยาวเนี่ย นิ้วกว่าแล้วค่ะ น่าจะไปอีกหลายวันนะคะที่เราเฝ้ามองอยู่นะคะเพราะว่าเพิ่งจะออกลูกครั้งแรกอันนี้ต้นนี้น้องเขยให้มาปลูกนะคะ ก็เลยลองปลูกดูค่ะแล้วก็เดี๋ยวเที่ยวหน้าพอจะรอให้มันสุกแล้วจะได้ไลฟ์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นพันธุ์หิมาลายันใครมีความรู้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เขาบอกว่ามีรสหวานมากจะมี2พันธุ์พันธุ์สีเขียวกับพันธุ์สีม่วงนะคะมีสองแบบ เดี๋ยวจะรอให้มันสุกอันนี้มา1สัปดาห์ แล้วนะคะ1สัปดาห์แล้วตอนนี้เราจะรอให้จนสุกนะคะเราจะลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเดี๋ยววัน เขาบอกมีรสหวานมากเลยเราเคยชิมลูกของมันละนะคะแต่ต้นนี้เนี่ยเอามาปลูกที่บ้านหลังนี้ได้ตอนที่มันเริ่มโตแล้วนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่า ถ้าต้นเล็กๆเนี่ยถ้าเราขยายพันธุ์เนี่ยโดยวิธีชำกิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนจะลองชำดูนะคะแต่ช่วงนี้ก็จะ ลิดใบมันทิ้งบ้างนะคะลิดใบทิ้งเพื่อให้มันแตกตานะคะ มันแตกตาค่ะ เดี๋ยววันหลังเราดูใครมีความรู้เรื่อง หม่อนพันธุ์หิมาลายันนะคะ ให้ความรู้ด้วยค่ะ